ก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วจังหวะนี้ fight แล้วครับดูครับเอาวีจงกลายร่างเป็นมังกือมาแล้วครับ แล้วติด stack ด้วยครับดูดเลือดเกือบต่อหนึ่งครับโดนดีเข้ากำแพงแล้วโอ้โหดีครับโอ้แล้วโดนคาจาดึงอีกอุ้ยแล้วฟอร์ลินฮิวโอ้โหเลือดเกือบเต็มครับเรียบร้อยครับเป็นมาเชียที่ได้ kill
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ 30%ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า add ไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
วันนี้เรามาอยู่กับการเดินเกม Obsidian top 1 โลกเย้ rank ของเขานะครับอยู่ที่ 231 ดาวนะครับเพื่อนๆและชื่อของเขาเนี่ยน่าจะอ่านว่า Love X Yuki นะครับผมน่าจะเป็นชื่อแฟนเขาหรือเปล่าไม่รู้ครับไปดูสถิติกันสถิติล่าสุดของเขานะครับผมเล่นไปแล้ว 360 แมตช์อัตราชนะ 79.7%ครับก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยเด้อเพื่อนๆสำหรับฮีโร่ฝั่งของ top โลกนะครับผมก็จะมีคาดิต้าครับลาปูลาปูออฟซิเดียแล้วก็ฟอรินแล้วก็ปาเชียครับส่วนทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะมีฮายาบูสะนะครับผมมอสโคฟครับคาจาแล้วก็ฮารี่แล้วก็อวีจงครับผม เปิดเกมมาก็เลเวล 5 กันแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วดูครับจังหวะ fight ดีครับอุ้ยเข้าไปในป้อมเลยเว้ยปาเชียอุ้ยปาเชียตุยไปก่อน <laughs> จะเข้าไปปิดประตูตีแมวนะครับเข้าจากด้านหลังนะครับแต่ว่า damage ช่วงต้นเกมคือมันยังไม่พอนะครับสำหรับออฟซิเดียนะครับเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้คือผมเล่นบ่อยมากนะ damage ต้นเกมเนี่ยคือแบบเบามากครับเพื่อนๆคือแบบต้องรอสักเลเวล12อ่ะน่าจะแบบเริ่มมีของสัก1ชิ้น2ชิ้นเนี่ยก็เริ่มโหดแล้วนะ แม่งโถมลงมาล่างหมดเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยพี่ฮายาบุสะเกือบได้ kill แล้วสะบัดมาแบบนี้เรียบร้อยโอ้โหสะบัดมา2รอบครับแต่ก็ไม่ได้ kill เนี่ยร่างเงามันติดตัวไง เนี่ย rank แบบสูงๆคนเล่นเยอะมากหูนะคาดิต้ามาช็อตนี้สวยมากครับมาช็อตข้างหลังนะ คือ rank สูงๆฮายาบุสะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่คนเล่นเยอะมากนะ เพื่อนๆแบบถ้าใครแบบยังไม่ได้อยู่ rank สูงๆเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันโดน nerf แล้วคนแบบไม่ค่อยนิยมเล่นใช่ไหมแต่ผมบอกเลยว่า rank สูงๆคนเล่นกันเยอะมากนะ230กว่าดาวเนี่ยคือเจอบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือ เอ็ดเมอร์นะเอ็ดเมอร์นี่โคตรแบบเจอบ่อยมากสำหรับ rank 100 ดาวนะเพื่อนๆเอ็ดเมอร์พวก ตัวแบบที่เพื่อนๆคิดว่ามันหลุด meta ไปแล้วอะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมคือเขาก็จะหยิบขึ้นมาเล่นกันเยอะมากๆนะครับ คาจานี่ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่แบบเอามายืนในตำแหน่ง offlane หรือยืนเอามาตำแหน่งยืนโลมมิ่งนะครับแทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าข้อดีคือจังหวะ fight นี่แหละคือมันเป็นฮีโร่ที่แบบว่าถ้าลงทีมมันได้ครับ แต่ถ้าเอาไปลงในโซโล่ผมคิดว่ามันไม่ work นะ เพราะว่ามันจับได้แค่ตัวเดียวอ่ะเพื่อนๆคือตัว offlane หรือโลมมิ่งตัวอื่น มันน่าจะดีกว่าคาจานะครับ ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ ปาเชียครับโอ้ยกลายเป็นลูกข่างครับวิ่ง <laughs> ชนไม่โดนเฉยครับ คือมันควบคุมยากเหมือนกันนะ คือมัน ไม่รู้ดิ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วจังหวะนี้ fight แล้วครับดูครับเอาวีจงกลายร่างเป็นมังกือมาแล้วครับ แล้วติด stack ด้วยครับดูดเลือดเกือบตุยครับ ได้แค่หนึ่งอุ้ยไม่ได้ได้1 kill ดินะครับผมเสียไป1 kill นะจังหวะ fight ตรงกลางน้ำตะกี้นะ ได้เป็น item ชิ้นแรกครับเขาออกเป็นสายลมนะ ก็ คีบวก speed การโจมตีนะครับ ส่วนมอสฝั่งตรงข้ามคือฟาร์มกระจายเลยนะ ได้มาหนึ่งป้อมแล้วนะครับ นี่ครับห้าวครับคาจาครับดูครับเนี่ย flicker เข้ามาดึงแล้วไม่น่ารอดครับโอ้โห ไปคุยกับรากมะม่วง คือช่วงต้นเกมก็อย่างที่ผมพูดครับว่ามันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นสำหรับ Obsidian นะครับ ต้องรอมันมี stack ก่อนนะครับ stack สัก 12 13 stack เนี่ยก็น่าจะเริ่มโหดแล้วนะ เพราะว่ามันยิงหนึ่งทีก็จะออก 12 ดอกใช่ไหม บวกกับถ้าเก็บได้ถึงประมาณ 12 14 15 stack เนี่ยก็ item ก็น่าจะขึ้น item ชิ้นที่ 2 ครับ แล้วดูนี่ครับล็อกไว้แล้วยิงครับโอ้ดูครับ แต่ว่ามันยังไม่แรงขนาดที่มันจะแบบปิด score kill ได้ครับ ขนาดล็อกโดนแล้วนะ แต่ว่าไปแบบ damage มันยังไม่ถึงครับในช่วงต้นเกมครับ ดูหน่อยเห็นไหม damage มันยังไม่ถึงครับดูครับโอ้โหดูครับเรียบร้อยไหมได้ kill ไหมได้ kill ไหมไม่ได้โอ้ได้ kill คิดว่าจะไม่ได้ kill นะ stack เริ่มน่าจะเยอะแล้วนะครับ ดูจากกระดูกที่ออกนะ ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14ประมาณ14 stack แล้วนะครับ item ชิ้นที่ 2 ก็จะได้พอดีเห็นไหม เป็นกรงเล็บแห่งฮันนะครับผมหลังจากออกเป็นสายลมได้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องในการดูดเลือดแล้วก็เพิ่ม speed ในการโจมตีนะ ก็คือเป็นเซตแบบออกแนวแบบ คีบวก speed นะครับ ก็ถือว่าโหดนะสำหรับ Obsidian นะครับผมถ้าได้สายนี้นะ เดี๋ยวถ้าขึ้นเป็น critical ได้นักรบวิปลาสได้ก็คิดว่าน่าจะ damage แบบแรงโคตรๆเลยนะแล้วอะไรขึ้นมาวะเนี่ย โอ้โห เลนกลางดูเหมือนจะอยู่สองนะครับฮาร์รี่กับพายาบุสะนะครับ แต่ว่าฝั่งของท็อปโลกไม่ค่อยมีตัวจับนะ ถ้ามีตัวจับก็น่าจะเป็นออฟซิเดียที่สามารถจับได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าออฟซิเดียจับเนี่ยฮายาบุสะมันไม่รู้ว่าใช้ skill ulti ได้หรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าใครรู้ว่าช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน แต่เวลาเจอออฟซิเดียมัน ulti ยับแบบนี้เห็นไหมคือมันจะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับ เวลาแบบผมโดนนะ คือแบบ คือเหมือนโดนใบ้ไปพวกแบบ skill ultimate อ่ะ คือโดนใบ้หมดเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามันมีตัวไหนบ้างที่มันเวลาโดนออฟซิเดียล็อกเนี่ยแล้วสามารถใช้ skill ulti ได้นะ ดูครับเนี่ยฮะโหคาจานี่พยายามที่จะดึงแต่ออฟซิเดียนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นตัว damage หลักเลยครับ โดนมอสดีดออกมาแล้วมอสสลับออกมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับผม โอ้โห นี่แหละคือความโหดของออฟซิเดียนะครับผม กระดูกที่ออกไปไม่ใช่ของขนมเปี๊ยะนะ <laughs> กระดูกที่ออกไปโจมตีศัตรูเนี่ยคือบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเจ็บทุกดอกนะคือต่อให้ damage ทีละ40 5 40 50ก็เถอะนะ แต่ว่าคือมันออกแบบ มันรวมได้ทั้งหมด10 25 stack ใช่ไหมลองคิดสภาพนะครับผม ดอกละ40นะ ดอกคือมันจะมีหนึ่งดอกที่มันติด damage แรงใช่ไหมแล้วที่เหลือเป็นพวกกระดูกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ40 50 60แบบเนี้ยใช่ไหมแล้วเพื่อนเราคิดดูนะครับมันออกไป25ดอกนะครับโอ้โห damage ก็ขึ้นหลักพันอ่ะ ยิงหนึ่งทีอ่ะ <laughs> แม่งก็โคตรแบบโคตรแรงนะ ตอนนี้score kill นะครับผมออฟซิเดียนะครับ อันดับ1ของเราอยู่ที่6-1ครับ โดนดีดเข้ากำแพงแล้ว โอ้โหดีครับ โอ้แล้วโดนคาจาดึงอีกอุ้ยแล้วฟอร์ลินฮิวโอ้โหเลือดเกือบเต็มครับ เรียบร้อยครับ เป็นมาเชียที่ได้ kill นี่ครับพยายาม kill คาจาต่อแล้วรอดไหมอื้อหือกระดูก อีกทีเดียวนะครับผมนะ โอ้เกือบได้ครับจังหวะนี้อ้าว ฮายาบุสะพยายามจะแบบล่างเงาติดตัวนะครับ แต่ไม่รอดครับโอ้โห กระดูกมันเร็วเกินไปนะครับ โหดเกิน จะเห็นได้ชัดนะครับว่าการเดินเกมของ Obsidian เนี่ยคือ เดินแบบ พอสักเลเวล5เนี่ยนะครับผมเขาก็พยายามที่จะเดินออโยกับทีมแล้วนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสได้เก็บ stack นะครับ เพราะว่าถ้ายังยืนอยู่ในเลนทองเนี่ยมันเก็บ stack ไม่ได้นะครับ คือมันเก็บได้แต่มันช้าอ่ะเพื่อนๆแต่ถ้ามาวิ่งออแบบเนี้ยนะครับผมมันมีโอกาสที่ Obsidian มันจะเก็บ stack ได้25ไวกว่า เหมือนกับเราเล่นอันดัตนะครับผมในการยืนในตำแหน่งเลน offlane เนี่ย ถ้าเราแบบยืนแต่ใน offlane มันก็จะได้ stack น้อย แต่ถ้าเราโยกมาเลนกลางด้วยเนี่ย stack เราก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ย มันสไตล์เดียวกันนะสำหรับออฟซิเดียกับอันดัตเนี่ย ก็คือออฟซิเดียถ้ามี stack เร็วก็จะโหดนะครับ ต่อให้เราจะมีของแค่ชิ้นเดียว แต่ถ้า stack เราพุ่งไป 15 ในช่วงต้นเกมเนี่ย คือยังไงก็มีโอกาสที่จะแบบ kill ศัตรูได้สูงมากๆนะครับ แต่ว่าจังหวะออ fight ตรงหลอดแล้วเสียหลอดไปเฉยก็งงเหมือนกันนะ ulti ไม่โดนครับ เอาวีจงครับ นี่ดูครับเนี่ย ดอกละ400 360โอ้โหดูครับ แต่ละดอกที่โดนออกไปนี่แทบจะแบบร้องไห้เหมือนกันนะ นี่คาจายืน warp เว้ย <laughs> คาจาเอาเรื่องว่ะ ฮารี่มาดูครับ คือฮารี่เป็นฮีโร่ที่แบบพออยู่ rank สูงๆแล้วเหมือนจะไม่ค่อยแบบมีประโยชน์เท่าไหร่นะ แต่ถ้าแบบระดับยังไม่ได้ขึ้นแบบเทพเนี่ยก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ถ้าแบบขึ้นเทพไปแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะน่ากลัวแล้ว เพราะว่าหนึ่งนะ เราอาจจะเจอคนที่แบบ เล่นไม่ได้ดีเยอะนะครับผมในแบบ rank ตำนานเนี่ย มันก็เลยแบบดูฮารี่มันน่ากลัวไงแต่พอเราขึ้นเทพอ่ะ เราก็อาจจะเจอคนที่มันไม่ดีน้อยลงนิดนึงนะ แต่อย่างน้อยครับเขาก็เอามาแก้ทางฮารี่ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ละเกมเนี่ย เปิด skill 1เช็คก่อนครับเช็คป่า ถ้าเกิดโดนนี่ก็หาว่า hack map อีกนะ จริงนะเวลาแบบเดินเดินเช็ควงเช็คป่าเนี่ยคนเขาชอบคิดว่าเรา hack map นะจริงๆแม่งไม่ใช่นะเพื่อนๆ คือมันคือสัญชาตญาณของคนเล่นเกม MOBA อยู่แล้วนะครับในการแบบเดินเดินอยู่แล้วเช็คป่าแบบเนี้ยแล้วมันเสือกโดนอ่ะ หลายๆคนแม่งก็คิดว่า hack map จริงๆเขาไม่ใช่หรอกครับระดับสูงๆนี่แม่งเช็คกันทุกป่านะเพื่อนๆคือจะมาฟุ่มบงฟุ่มป่านี่บอกเลยว่าคุณคิดผิดเลยนะ แม่งเช็คทุกป่ากันจริงๆนะครับโอ้ ulti ยัดเข้ามาแบบนี้แล้วดูครับไม่กลัวเลยครับ ยิงสวนคือแบบฮาร์รี่ร้องอ่ะ <laughs> ยิงสวนโอ้เรียบร้อยไม่รอดแล้วแบบนี้โอ้โห เอาวีจงอะ มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> แต่ว่ารูปแบบเกมยังไง top โลกผมคิดว่าก็น่าชนะนะครับในการเดินเกมคือน่าสนใจนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าเวลาเขาเดินเกมเนี่ยเขาเดินพยายามอยู่แนวหลังตลอดนะครับก็คือจะเดินเข้าตัวที่3ตลอดนะ ดูครับเนี่ยล็อกแล้วครับเรียบร้อยยับหายโอ้ยโดนดีดทันนะน่ะทัน คือจังหวะที่แบบว่าเขาแบบล็อกได้เนี่ยโอกาสที่ศัตรูแม่งจะแบบรอดเนี่ยคือน้อยมากนะคือน้อยจริงครับน้อยจนแบบว่า คือไม่ว่าจะโดนตัวไหนก็ตามยกเว้นแท้งนะถ้าเกิดแท้งเนี่ยอาจจะเลือดแบบกึ่งๆเกือบตุยนะแต่ก็อาจจะยังไม่ตุยครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบว่า fighter นะครับหรือ assassin นักเวทอะไรพวกเนี้ยหาย ล็อกทีเท่ากับ1 kill แน่ๆครับ คิดว่าน่าจะได้หลอดอยู่นะครับฮาร์รี่อยู่ซ้ายครับเรียบร้อยครับฮาร์รี่แล้วพยายามจะเอาแล้วล็อกแล้วด้วยแล้วเรียบร้อยครับผมเก็บฮายาบุสะได้ครับนี่แหละนะครับผมคือล็อกปุ๊บ ฮายาบุสะไม่สามารถใช้ skill ulti ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือข้อดีของ Obsidian เลยนะครับเอามาแก้ทางฮายาบุสะนะ ล็อกปุ๊บจบปั๊บแล้วคาดิต้าตุ้มเกือบตุยแล้วยิงต่อครับเรียบร้อยครับโอ้โห กระดูกมันไกลอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ item ชิ้นที่3เนี่ยจะเป็นง่าวทะเลนะครับเป็นจอกเกาะนะฮะแล้วก็ item ชิ้นที่5เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นนักรบบุญประราชครับและ item ชิ้นสุดท้ายนะครับผมเลือกที่จะออกเป็นปืนทำลายล้างนั่นเองนะครับ ปืนทำลายล้างนะครับผมก็เพิ่มระยะในการโจมตีเวลาหลังจากเราใช้ skill นะครับพอเราใช้ skill นะครับผมระยะการโจมตีเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับจบแบบสวยๆครับ ยิงรัวขนาดนี้เป็นผมผมก็ไม่สู้นะเพื่อนๆดูดิ นี่คีธรรมดาก็ดอกละพันกว่าแล้วครับแล้วเป็นคี damage ม่วงด้วยนะ สุดจัดเลยครับผมนะ Obsidian เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ยังตึงอยู่นะแต่ว่าถ้าช่วงต้นเกมเล่นได้ก็คือบอกเลยว่าไหลเกมยันท้ายเกมยาวๆนะครับ เรียบร้อยครับดูครับพยายามจะ kill ด้วยครับดูครับโอ้โหล็อกทีหายครับ <laughs> คือโดนยิงแป๊บเดียวตัวแบบบางๆนี่แทบจะหนีไม่ได้เลยนะครับมันเป็นแบบ ulti ที่แบบมันก็เกรียนอยู่นะเอาแบบตรงๆนะ MVP แตกครับ 13.9 นะครับผมก็ลองเอาเทคนิคการเล่น Obsidian อันดับ1 top โลกไปลองเล่นกันดูครับ